เฮ้ยโอ้โห สวยน้องมีตัวหนึ่งมีตัวข้างบนข้างบนข้างบนนะ ข้างบนชั้นสองนั่นแหละ
One enemy remaining.
เหี้ย
Spike down A.
นายเนี่ยมันลั่น
One yellow.
Nope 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 nope.
มันยิงไวมากเลยกูรู้อยู่แล้วอะ20โอ้น้องก็ปิง5 No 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 orange I'm lost.
วอร์มนะวอร์มนะจะวอร์มปะไม่เอานะ
โอ้
Behind the box.
ยิงไม่โดนเลย He had a spectre. เขาอยู่กับไอ้แม็กซี่วะ ไอ้แม็กซี่ไอ้ไพ่ไอ้เฟิร์สเลิฟคนเดิมเลยบัส
อะไรนะ
อยู่กับไอ้แม็กซี่กับไอ้ไพ่
See you soon.
Oh my god, Jen. Yes, sir.
Spike down A.
The one A main close.
ปะ
One A, one B, I think.
One enemy remaining.
ที่
I accidentally my dash, I need to use.
เตรียมคมเกินน้อง
โอ้
What happened?
Nice.
Our spike's down.
Oh my god.
Just chill, just chill.
One more, one more, one more. One snowman, snowman.
Right, one more. KO. Oh, you.
One snowman, one on.
โนแมนธนแมนมีเยอะ
คมจริงคมจีเลย
เรา
Can't plant, can't plant.
Could have spike.
Maybe B long.
Oh no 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 orange I'm lost.
วอร์มนะวอร์มนะจะวอร์มปะไม่เอานะ
โอ้
Behind the box.
ยิงไม่โดนเลย He had a spectre. ไปยังไปซ้ายไม่ได้บัสดูขวาอยู่ดูขวาอยู่บัส บัสแม่งไปเลยเพื่อนเจ็บมึงก็เจ็บเหมือนกันมาดิ โอ้โหบัสไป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 เดี๋ยวบัส
Player standing.
โอ้ my god holy shit man.
Tired, bro. Long.
Out of charges.
One yellow.
มันยิงไวมากเลยกูรู้อยู่แล้วอะ
One yellow.
Nope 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 nope.
มันยิงไวมากเลยกูรู้อยู่แล้วอะ20โอ้น้องก็ปิง5มันมองอย่าเลยมันมองอย่าเลย
Yeah, one more yellow guy.
เป็นเหี้ยอะบัส
They want middle, they come from.
Player standing. Spike down B.
ไอ้บัสเล่นดี
อะไร
ๆไอ้เหี้ย
ทำไม
มันเป็นเหี้ยอะไร
Let's go. I got things to do.
One yellow.
มันยิงไวมากเลยกูรู้อยู่แล้วอะ20โอ้น้องก็ปิง5
เออลอง back site.
Maybe heaven.
I can plant and rest.
แม่ฟิวมากฟิวมากเฮ้ย
I'm gonna rest.
One enemy remaining.
เฮ้ยเอ็มเฮ้ย
Ooh, nice job.
ไอเอ็มไอเหี้ยเปลี่ยนแล้วมันก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละน้องสวยแล้ว
กูโดนผิดไปแก้เฮียเอ้ยจะโดนจับไปสัตว์
เฮ้ยเอาเลนมาเอ็ม
I'm stuck here. One up jump, two middle, orange, two orange, orange. One open.
ชั้นสองระวังระวังชั้นสอง
Last player standing.
เรียนติ
โอ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
โอ้ my god เฮียมันยิงโคตรโหดเลยวะมีเจนป่ะน้อง
I go back.
Cutting their vision.
Never mind. He said that.
หลังแฟงเหรอ
One enemy remaining.
Coming screen.
Spike down A.
Band, band, band.
แฟงมาน้อง
Weapon here.
I'm falling
Don't resist.
Oh, shit.
เป็น
Still in sight.
Top side, top side.
เอ็มเมียนตีน้องลาท้าย
Elbow.
Last player standing.
ซ้ายมือเจอเลย
Spike down A.
นั่นแหละ
โอ้แม่งตึกแปดว่ะ
ตัวนาเจี๊ยะที่เอ็มกดไป23กูกะสี่ตัวบาทที่เหลือ
Switching sides.
สี่ตัวบาทเหรอ
58โหดมากไอเอ็มนี่โหดมากในแข่งยิง3ตัว
เฮ้ยตอนไหนวะไอ้เฮียเอลอดเอลอดเอเอลอดเอลอด
จะวอลบอกจะวอลบอก
วอลเลยปัดวอลเลย
ได้ไหมโอ้ยอ่ะหายตัวไม่ได้เลย
แม่กูโดนอันติ
Spike down A.
120 Jett 120
เออแฟรงเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
Last player standing.
คนที่เบสคนที่เบสเฮ้ยแม่เย็ดมัน AFK เหรอวะ
ดักวะ
ฮะ
น่าจะดักวะ
ไม่ดักเว้ยคือมันถือมีดกับกูเหมือนกันนะเข้าใจปะ
AFK เหรอมันมีปืนได้ไงล่ะบัตถ้ามัน AFK แล้วเป็นมันแพ้
You know you're resting B.
เดี๋ยวเราจะน้อง
ทำยังไง
ตอนนี้
Spike planted.
I'm gonna pick it.
Here.
พอแตกเลยเฮีย
Reloading.
เฮ้ยเขาได้ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
Here.
Behind pillar.
Stuck.
เฮ้ยใต้ตรง
Cutting their vision. Feeling sight.
One Joe, one Joe. One, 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 one.
One enemy remaining.
เฮ้ย one flank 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 green green ไอ้
Flash middle, I can't see.
โอเคโอเคไม่ได้เฮ้ยน้องผู้เฮียอะไรของน้องเอ็มกลับมาเอ็มกลับมาพี่วอลให้
Feeling sight.
คนเกินน้องเปเปอร์อยู่นู้นแล้วเฮ้ย B main B main B main
ที่เมียเหรอ
โอ้ยเจ็ดแม่ไอ้สัตว์
ชิง I think two, I think two.
Cutting their vision.
ที่ that should be, that should be กลางมีด้วยเหรอ
One enemy remaining.
ตายตายแล้วตายแล้วแค่วันแค่วันมองไอ้นายฮีเหมือนยังไงวะงุนงิดว่ะเฮ้ยโอ้โหสวยน้องอีกตัวหนึ่งมีตัวข้างบนข้างบนข้างบนนะข้างบนชั้นสองนั่นแหละ
One enemy remaining.
เฮีย
Spike down A.
นายหีเนี่ยมันลั่น
ลั่นอะไรบัส
มันยิงไม่ได้อย่างนี้วันนั้นน่ะเห็นแม็กหนึ่งคาตา
วันไหนกะ
เฮียไอเด็กวันปืนดูดิมันเล็งไปตรงไหนก็เจอคนไหนเฮีย
วันไหนบัส
โซกหลุด
Molly.
เตน้องเอ็มไปไปน้องเฮ้ยเอ็มของไม่มี
Can use that.
ของไม่มีน้องตายน้อง
One enemy remaining. Spike down A. Defenders win.
We move forward.
เฮียก็ไป36ตัวโอ้ my god.
Oh my god, the missing jigsaw.
I think
5 hours later.
ทำคลิปแกล้งเหรอ คือผมกับทอมมาคิดอยู่ไว้ว่าจะหาคอนเทนต์ที่จะทำกันดีถ่ายลง YouTube แต่ช่วงนี้ไม่แข่งไงเลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรด้วยแต่คิดอยู่ครับคิดอยู่ว่าจะแกล้งอะไรดีวะแต่พี่คิดว่าพี่โชคดีเหมือนกันนะมาอยู่ทีมนะคือแบบว่าทุกคนแม่งแบบว่าพูดเฮียด้วยกันได้หมดเลยอะแต่บางทีมันก็ไม่พูดกันนะมันก็งอนกันนะเป็นบ่อยเหมือนกันทีมพี่อะงอนกันไม่พูดกันสุดท้ายไปให้บัสไปคุยให้ ไปปรึกษาบัตรหลวงบัตรอะไอ้บัตรก็ไปเคลียร์ให้มึงเป็นอะไรวะมึงไม่คุยกันวะเกิดอะไรขึ้นวะไหนมึงพูดให้เล่าให้กูฟังดิ มีงอนกันมีเรื่องปกติอยู่แล้วน้องไอ้บัตรตัวเคลียร์ให้เลย เอ้ยไหนมึงมาเล่าดิวันนี้ซ้อมมึงงอนอะไรกันวะ มีธรรมดามีทุกทีมอยู่แล้วน้องเรื่องทะเลาะกันทำไมจะไม่มี ถ้าบัตรงอนบัตไม่เคยงอนเลยนะ ถึงบัตผมจะไม่เคยเรียกบัตว่าพี่ผมแบบว่า เคารพมันมากกันนะรู้ปะแบบว่า ถ้าไม่มีบัตรทุกวันนี้ก็ไม่มี Full Sense อะ Full Sense หมายถึงว่าไม่ใช่สังกัดนะหมายถึงว่า Full Sense แบบว่าในนามพวกผมอะ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มี Full Sense นะเว้ย ไอ้เห็นมันอย่างนั้นแบบว่า เห็นมันเอาฮาแต่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ชาวนาเทียบประเทศไทยก็เป็นชาวนาไอ้เหี้ย หลังกระบะแดง <laughs> กระบะแดงนักแบก เวลาเข้ามาส่งอ่ะพี่ขับมาว่าหลังกระบะแดงได้เลยครับเพราะแม่งเด่นนะเห็นปะกระบะแดงแม่งเด่นนะ ไม่อย่างบางทีอ่ะคืออย่างผมเรื่องเก่งเรื่องในเกมใช่ปะแต่แบบมันเก็บเก่งเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตข้างนอกอ่ะมันก็แบบว่าพึ่งพากันแล้วกันอ่ะ มันก็คอยสอนแบบเอ้ยเอ็มอย่างงี้ไม่ดีอะน้องอย่างงี้อย่างงี้ส่วนผมก็แบบว่า จูงมือมาเล่นในเกมเอา ตอนนี้แบบว่าจุดๆเดียวกัน มันก็เอื้อหนุนเกื้อกูลกันไปอ่ะเก็ตปะ มันไม่มีใครเก่งเฮียทุกด้านอยู่แล้วอะ รถได้บาร์ทับรถได้บาร์ก็บาร์แดง ก็แม่มันถามว่าเอาปอร์เช่ไปขับไหมมันบอกไม่เอาอะมันจะขับกับบาร์แดง มันแบบว่า comfortable เดียว ขับปอร์เช่มันไม่ comfortable อะ ถ้าเห็นเป็นกูกูเลือกปอร์เช่กูไม่ขับรถกับบาร์แดงอะ ผมไปขับกับรถมันอะมันก็ feel good นะเว้ย get ปะ ถ้าผมขับรถ ที่ผมขับอยู่อะมันแบบว่าเวลาเจอลูกระนาดอะมันต้องเบรกหน่อยใช่ปะแต่รถไอ้ที่บัสไม่ต้องเบรกอะมึงเข้าใจปะแม่งปุ๊บไปได้เลยอะกระบะอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรลุยอะ ไอ้เหี้ยได้เป็นที่อะไรไม่รู้ตอนไปแบบว่าข้างนอกดึกๆไปห้างดึกๆไปดูหนังดึกๆเงี้ยพี่แกชอบแบบว่าขับรถแล้วแบบร้องเพลงโตเกียวดิบอะ ไม่จะตายทั้งคันนะว่าไหน Full Sense ตายทั้งคันก็เหลือแต่ชื่อนะครับน้องฝากด้วย เหี้ยจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว อาราโตเกียว นั่นแหละ เย้หาจริง แต่เอาจริงถ้าผมมีตังค์ผมว่าจะซื้อกล้อง GoPro ตัวหนึ่งอะไปข้างนอกก็นั่งถ่ายอะ เอาเป็น vlog ประจำวันนะ vlog พี่อะไรก็ whatever